สวัสดีทุกคนครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ไปดูโครงสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท120,000อันนั้นก็น่าจะรวมทั้งค่าที่ค่าอะไรหมายถึงค่าถมที่อะไรต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูอีกหนึ่งหลังครับที่มันเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นน้าในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับคล้ายๆกับไอ้ที่เราดูเมื่อวานจะมี3ล็อกเหมือนกันครับ1 2 3จะมีล็อกด้านหน้าเพื่อที่จะจอดรถนะครับ ด้านหลังตรงนั้นน่าจะเป็นห้องครัวครับล็อกสุดท้าย2ล็อกตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องใช้สอยภายในบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเท่าที่ถามนะดูนะครับ บอกว่าน่าจะหมดประมาณสัก 80,000 โดยประมาณ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารวมทั้งหมดแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าเท่าที่สอบถามดูนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ เสา2ล็อกครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร ซึ่งค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับเดี๋ยวจะหามุมที่มัน ดูได้ง่าย ๆนะครับ บ้านแบบนี้ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในการที่จะสร้าง เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ เป็นรูปแบบที่ต้องบอกว่ามัน ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีมุกอะไรเยอะแยะมากมายนี่ครับ บริเวณด้านหน้า จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โครงสร้างเหล็กข้างบนนี้จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เสาน่าจะสูงอยู่ที่ประมาณสัก เสาท่อนนี้น่าจะสูงอยู่ที่ 4 เมตรถึง 5 เมตร โดยประมาณครับ สูงอยู่นะครับ นี่ครับ สุดขึ้นมาเลย น่าจะประมาณ 4 เมตรครับ เสานี้ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ประมาณเท่าไหร่ในเรื่องของที่เขา <laughs> ที่ช่างจะ ในที่ช่างแบบว่าคิดกันนะครับ แต่ผมกะด้วยสายตาครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตร โดยประมาณ สูงครับบ้านหลังนี้ยกสูงขึ้นนะครับ ตามที่เห็นเลย ซึ่งเวลาในการที่จะสร้างจริงก็น่าจะมีการก่อแล้วก็แบบยกสูงขึ้นน่าจะประมาณนั้นนะครับ3บล็อกต่อลงมา อันนี้คือบริเวณด้านข้างครับเป็นแบบนี้ พาทุกคนได้มาดูกันอีกหนึ่งหลังนะครับ มีเสียงหมาต้อนรับด้วย เป็นประมาณนี้ นาก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆครับ เท่าที่สอบถามงบประมาณมันค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยค่อยเป็นค่อยไปตามเท่าที่มีเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องครัวนะครับที่ต่อออกมา2ล็อกตรงนั้นก็น่าจะเป็นบ้านนะครับ ตามนี้ครับค่อยเป็นค่อยไปตามงบที่มี เป็นประมาณนี้ครับด้านหลัง อันนี้คือเห็นทำไว้นานแล้วแหละนะครับ แต่ก็ มีเท่าไหร่ก็เริ่มทำเท่านั้น ทยอยมาเรื่อยๆ มาดูโครงสร้างกันนะครับ เผื่อหลายๆคนจะใช้เป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะสร้างบ้านนะครับ น่าจะเป็น 8 เมตรครับ ล็อกซ้ายขวา 8 เมตร แล้วก็จากด้านหน้ามาถึงด้านหลัง ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 เมตร โดยประมาณ นะครับ ประมาณนี้ งบประมาณอยู่ที่ 7-8 หมื่นบาทนะครับ พามาดูกัน กว่าจะสร้างเสร็จก็น่าจะหลายแสนอยู่ครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 แสน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับค่าวัสดุอุปกรณ์ของแต่ละพื้นที่ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับบริเวณด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังแต่ยาวมากเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย โครงสร้างใหญ่ครับผม ขนาดนี้ 7-8 หมื่นถือว่าพอได้ครับ ก็ถือว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลย ล็อกแต่ละล็อกก็น่าจะประมาณ4 เมตรครับ 1 2 3 4 32 ตรงนั้นก็น่าจะประมาณสัก3 เมตรโดยประมาณ นะครับ ก็น่าจะเป็น15 เมตร นะครับ ก็รอดูนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเพราะว่าเจ้าของบ้านก็ท่านก็บอกว่ารองบประมาณนะครับ วันนี้ก็พาเดินดูรอบๆข้างบนโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับนะครับเป็นประมาณนั้น แบบนี้ครับ โอเคนะครับถ้า เห็นเขาทำต่ออะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที สำหรับวันนี้ก็พามาดูโครงสร้างอีกหนึ่งหลังครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ